ครม.อนุมัติแล้วนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้ของผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรในส่วนของยางพารานะครับก็เป็นเฟสสี่แล้วครับล่าสุดนะครับทางครม.อนุมัติกว่า เจ็ดจุดหก ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดเป็นไรครับสำหรับโครงการประกันรายได้ยางพาราครับได้รับการอนุมัติแล้วครับจากครม.นะ ซึ่งในครั้งนี้ครับโครงการก็มาพร้อมกับตัวสินเชื่อเพื่อสนับสนุนเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนให้กู้ยืมนะกว่าอีก สองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวสวนอย่ารีรอนะครับอย่า รีรอในการที่ไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองด่วนนะครับโครงการประกันรายได้นะครับของเกษตรกรชาวสวนยางในเฟสที่สี่นะนะครับวงเงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสามจุดแปดหก ล้านบาทนะครับได้รับการประกาศออกมาแล้วครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีครับมีการอนุมัติพร้อมกับเห็นชอบโครงการสนับสนุนเรื่องของตัวสินเชื่อด้วยนะเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางนะครับผลิตภัณฑ์ระยะที่สองนะครับด้วยวงเงินกู้กว่าอีก สองหมื่น ล้านบาทตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอนะในเรื่องของการประกันรายได้แค่สองเดือนนะครับสำหรับโครงการนี้ครับ โครงการประกันรายได้ของเกษตรกร ชาวสวนยางเฟสสี่ครับมีระยะเวลาของโครงการเนี่ยตั้งแต่เดือนมกรานะฮะเดือนมกราปีนี้แหละปีหกหกครับถึงกันยายนสองห้าหกหกครับซึ่งระยะเวลาประกอบไปด้วยนะรายได้สอง สองเดือนนะครับก็คือเดือน ในเดือนตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิกาของปีห้าหกห้าติดมาด้วยนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนี้ครับจะต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางครับที่มีการขึ้นทะเบียน กับการยางแห่งประเทศไทยนะครับภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนะปีที่แล้วนะปีหกห้านะครับจะต้องเป็นเกษตรกรครับผู้ปลูกยางในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์อย่างถูกต้องเท่านั้นนะครับโดยมีจำนวนนะ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับรวมพื้นที่ส่วนของการกรีดยางเนี่ยทั้งหมด สิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้านไร่ด้วยกันนะครับสำหรับหลักการและก็เงื่อนไขที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนะจะต้องเป็นสวนยางนะครับที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปขึ้นมากรีดได้นะครับ โดยจำกัดจำนวนรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะครับในส่วนนี้ครับราคาของยางที่ได้รับการประกันจะมีรายละเอียดดังนี้ครับในส่วนของที่เป็นยางแผ่นนะครับคุณภาพดีเนี่ยก็ราคาอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลนะครับน้ำยางสดครับน้ำยางสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลนะครับแล้วก็ที่เป็นยางก้อนนะครับหรือที่เป็นยางถ้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบสามบาทต่อกิโลนะครับ ในส่วนของการแบ่งสัดส่วนรายได้นั้นนะทางเจ้าของสวนจะได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คนกรีดเนี่ยก็จะได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เงินที่เป็นการประกันรายได้นะครับ สำหรับส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นสินเชื่อนะครับให้กับเจ้าของกิจการที่เป็นไม้ยางเป็นโครงการสนับสนุนเชื่อครับเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้แก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและก็ผลิตภัณฑ์ในระยะที่สองครับโดยวงเงินเนี่ยของสินเชื่ออยู่ที่ สองหมื่น บาทครับแล้วก็กรอบเวลาเนี่ยทั้งหมด สิบสอง เดือน ทั้งหมดเนี่ยสองปีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่คณะ รัฐมนตรีมีการอนุมัตินะครับรายละเอียดก็คือว่า เป็นการให้การสนับสนุนครับ ผู้ประกอบการในการแปรรูปไม้และก็ผลิตภัณฑ์ที่มีการจดทะเบียนในประเทศไทยครับซึ่งมีผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อเป็นเงินนะในการที่จะหมุนเวียนในการรับซื้อไม้ยางนะครับในการดำเนินการกิจการไม้ยางนะครับการขยายกำลังการผลิตและการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรการผลิตนะแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและก็ผลิตภัณฑ์นะครับทั้งนี้ครับในส่วนของรัฐบาลก็จะมีการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รวมถึงค่าดำเนินการต่างๆนะในวงเงินอยู่ที่ หกร้อยสี่ ล้านบาทครับเป้าหมายก็เพื่อนะครับลดพื้นที่การปลูกยางนะครับ ให้ได้ สองแสน ไร่นะครับแล้วก็ราคาไม้ยางเนี่ยต้อง ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อต้นนะครับ การดำเนินการโครงการนี้ครับผ่านผ่านมือมาถึงประสบความสำเร็จครับเพราะสามารถสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ผู้ประกอบการในเรื่องของการแปรรูปไม้ยางพาราครับและประสบนะในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการขาดสภาพคล่องในช่วงของโควิดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ กว่า สามสิบแปด บริษัทครับและก็สามารถดูดซับไม้ยางพาราที่โค่นเนี่ยเข้ามาในระบบเนี่ยได้กว่า สี่จุดสองสอง ล้านต้นนะครับจากเป้าหมายที่กำหนดไว้เนี่ยอยู่ที่หกล้านต้นนะครับวันนี้เราลองมาสรุปประเด็นข่าวนะครับแล้วลองมาวิเคราะห์กันดูครับก็ต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งโครงการนะที่ทางภาครัฐเองออกมาช่วย เหลือทางภาคเกษตรกรชาวสวนนะครับในการประกันราคาของผลผลิต เรื่องของยางพารานะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรนะครับให้สามารถมีเงินเพื่อใช้จ่ายนะครับในชีวิตประจำวันโดยได้รับประโยชน์ทั้งเจ้าของสวนและก็ผู้กรีดนะครับโครงการช่วยเหลือเช่นนี้ครับก็จะมีการช่วยทำให้เกษตรกรเศรษฐกิจเนี่ยเกิดการหมุนเวียนได้นะครับนอกเหนือจากการที่บรรเทาความเดือดร้อนนะจากผลการผลิตที่ตกต่ำแล้วนะครับเพราะเมื่อเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นครับก็จะเกิดการกระจายนะกระจายรายได้ในภาคส่วนต่างๆนะครับและช่วยสร้างรายได้กับชุมชนนะเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเป็นทอดๆนะในส่วนของสินเชื่อครับสำหรับผู้ประกอบการนะ ไม้ยางพาราครับก็นับตั้งแต่วิกฤตโควิดที่ผ่านมาครับธุรกิจนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยนะการที่ภาครัฐมีโครงการช่วยเหลือครับก็จะช่วยเหมือนกันต่อลมหายใจนะให้กับธุรกิจที่จะสามารถเดินไปข้างหน้าต่อได้นะครับและที่ผ่านมาครับก็ถือว่าตัวโครงการเองครับก็ประสบความสำเร็จในแง่ของการดำเนินการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะในช่วงที่ผ่านมาไม่ให้ประสบวิกฤตสถานการณ์ในการระบาดที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วครับโครงการนี้ครับก็มีส่วนช่วยไม่เพียงแค่เจ้าของกิจการเท่านั้นนะครับยังช่วยบุคลากรในทุกระดับของบริษัทด้วยนะครับเพราะหากบริษัทเองเนี่ย ไม่มีรายได้เขาก็คงปิดบริษัทไปแล้วก็พนักงานอะไรต่างๆก็คงมีปัญหาไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นครับ ใครที่เป็นเกษตรกรแล้วก็ท่านดูในเกณฑ์นะก็ไปเช็คสิทธิ์ของท่านนะครับก็รอรับเงินประกันรายได้ได้เลยนะครับฝากทุกท่านครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้วิธีการในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้การเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับติดตามข่าวสารทางด้านเทคโนโลยีเรื่องเงินทุนนะครับเรื่องของภาคการเกษตรเรื่องของภาคธุรกิจนะ ข่าวอะไรที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศก็จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณครับ